สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดเด้อค่ะ เห็ดอีหยังก็
ไฮลิมาด
เห็ดไฮลิงหมากว่าซั่น เบิ่งดูล่ะ ดอกเห็ด
โอ้ย สะออนคักค่ะพี่น้อง
เบิ่ง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ
โอ้ย
เบิ่ง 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 เบิ่ง
ป๊าด เก็บเอาแต่อ่อนๆ นั่นล่ะ โอ้ย เบิ่งค่ะพี่น้อง มันออกแต่สองสามมื้อแล้ว ออกตั้งแต่ออกโทเบอร์มื้อแรกเลย พี้ค่ะ ออกบานแล้วก็มีค่ะ
เบิ่งเด้อ
โอ้ย ตัดเอางามๆ ล่ะ ดินจะตัดเอา
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
โอ้ย เบิ่งพี่น้อง งามคัก กำลังเป็นพวงอยู่ค่ะเนี่ย โอ้ย บ่ต้องไปไกลเลย บ่ต้องไปฮอลเลย์เลย เอาเทื่อเดียวพอเลยค่ะ เอาตอเดียวพอเลย ให้มันออกนั้นตออัน ตอสนค่ะนี่ ป๊าด พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะ แต่สะออนคัก
สะอาดดีพร้อมเนาะ
สะอาดพร้อมค่ะ เห็ดหมู่นี้ โอ้ย พุ้น น้องหล่าตัดบักใหญ่บักใหญ่เลย สองกะต่าค่ะ มื้อนี้เอากะต่ามา สิพอใส่บ่
มาเก็บเห็ดถือโคนสองกะต่า
<laughs> สองกะต่าค่ะ มื้อนี้ พี้น่ะ
ดอก
โอ้ย ดอกใหญ่ๆ กะต่าใหญ่ปานนี้ก็สิเก็บจนเต็มเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ อัน สิเอาบ่นี่มันบานล่ะ